วันนี้ผมได้รับโจทย์มาโจทย์หนึ่งครับ ให้ผมขายรถคันหนึ่ง ตอนแรกเนี่ย ผมก็คิดว่า มันคงเป็นแค่รถเก่า รถยุค 90 รถคลาสสิกธรรมดา แต่พอผมลองค้นประวัติมาดูจริงๆ ผมกลับต้องหยุดอ่าน เพราะสิ่งสิ่งหนึ่งที่มันไม่เหมือนใครเลย นั่นคือโลโก้ท้ายรถที่มันเป็นภาษาไทยครับ ปี 2540 เนี่ย ฟองสบู่แตก คนตกงาน โรงงานเงียบ ความหวังแทบไม่เหลือ ทั้งประเทศเหมือนกำลังจะหยุดหายใจ แต่ในวันที่ทุกอย่างกำลังจะหยุดมีหนึ่งคำครับ ที่ทำให้ทุกอย่างเดินต่อได้อีกครั้งหนึ่ง ด้วยพระเมตตาของในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงมีพระราชประสงค์ให้โตโยต้ามอเตอร์ไทยแลนด์เนี่ยผลิตรถขึ้นมาหนึ่งคัน โดยไม่ต้องรีบ ไม่ต้องใช้เครื่องจักร ให้พนักงานได้มีงานทำนานที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ และรถคันนั้นก็มีชื่อว่า Toyota Soluna Toyota ฟอนท์ไทย หรือ Toyota นิยมไทย Soluna คันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่รถยุค 90 ธรรมดา แต่มันคือรถที่เกิดจากความห่วงใย โลโก้ท้ายรถไม่ได้เขียนเป็นภาษาอังกฤษ แต่เขียนด้วยภาษาไทย และตัวเลขไทย Soluna 1.5 โลโก้แบบนี้โตโยต้าไม่เคยทำมาก่อน และจะทำให้รถรุ่นนี้รุ่นเดียวเท่านั้น รุ่นนี้ผลิตเพียงแค่ 600 คันในประเทศ ขายหมดภายใน 1 เดือน เพราะคนไทยในตอนนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าเขาไม่ได้ซื้อแค่รถ แต่เขากำลังซื้อความหมาย มันคือรถที่บอกเราว่า ในวันที่ประเทศยากลำบากที่สุดนั้นน่ะ ยังมีใครอีกคนหนึ่งที่คิดถึงประชาชนก่อนเสมอ ถ้าคุณกำลังมองหารถคลาสสิกสักคัน ไม่ใช่แค่รถสวย ไม่ใช่แค่รถที่หายาก แต่เป็นรถที่มีเรื่องเล่า มีความทรงจำ และรถคันนี้มันจะสอนทุกคนว่า ความยิ่งใหญ่ไม่ได้วัดจากราคา แต่วัดจากหัวใจของคน ที่เลือกจะดูแลคนอื่นก่อน ในวันที่ตัวเองก็ลำบากเช่นเดียวกัน รถที่คนไทยจะไม่มีวันลืม
ได้ฟังเรื่องราว สำหรับ Toyota Soluna ฟอนท์ไทยกันไปแล้วนะครับ รถรุ่นนี้มี story อย่างไรที่ผ่านมา และรถคันนี้ก็ยังมี story อีกสำหรับผมเนี่ย ผมได้ story รถคันนี้ไม่ว่าจะเป็นการได้มายังไง service แบบไหน สนใจนะครับคันนี้เข้ามาดูได้เลยผมบอกได้เลยว่า1 ใน 100อะคันนี้